สวัสดีครับเพื่อนทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ app SCB easy ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตอนนี้นะครับ เราสามารถนะครับขอหน้าสมุดบัญชีเงินฝากได้แล้วนะครับผ่าน app SCB easy นะครับหลังจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้มีการอัปเดตแอปให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับก็มีบริการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือขอหน้าสมุดบัญชีนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการขอนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับง่ายๆนะครับให้ทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราออกจากแอปไปก่อนนะครับ ทำตามทีละขั้นตอนนะครับ ให้เราไปที่ app SCB easy ก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับมันค่อนข้างที่จะช้า อ่าหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ หน้าเมนูรวมบัญชีนะครับก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกนะครับบัญชีที่เราต้องการจะดูหน้าสมุดบัญชีนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับ เลือกเมนูบริการอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีหน้าป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับให้เราเลือก ขอหน้าสมุดบัญชีเงินฝากนะครับนี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่าเห็นไหมครับหน้าสมุดบัญชีของเราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับให้เรากดบันทึกเอาไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ อ่ากดบันทึก ทีนี้นะครับวิธีการบันทึกนะครับเราสามารถบันทึกได้สองเอ่อวิธีนะครับ อันแรกนะครับบันทึกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับอันที่สองนะครับบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ แต่ผมขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เลือกบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะเปิดดูง่ายกว่านะครับ กดบันทึกได้เลยนะครับ เรียบร้อย ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการจะขอหน้าสมุดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารแล้วนะครับ เราสามารถขอผ่านแอปได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบริการอขอหน้าสมุดบัญชีเงินฝากของไทยพาณิชย์นะครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้มีให้บริการแล้วนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเดินทางไปธนาคารอีกต่อไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคนบ้านๆนะครับ จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆสงสัยนะครับ สวัสดีครับ